ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่เล่นน้ำที่อยู่ใกล้แค่ฉะเชิงเทราเท่านั้นเอง แล้วช่วงนี้กำลังมีน้ำพอดีเลย ไม่มากไม่น้อยเกินไป เหมาะกับการไปเล่นน้ำมากๆเลยครับ แต่ที่นั่งตรงแถวโซนต้นน้ำนี่น้ำแรงมากๆ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีบริเวณกว้างแล้วก็มีหลายโซนหลายที่นั่งให้นั่งเลย ยิ่งตรงมุมสะพานเนี่ยถือเป็นมุมที่ดีนะครับทุกคน เพราะว่ามุมเนี่ยเขามีที่นั่งตรงเกาะกลางน้ำด้วย แล้วเขามีห่วงยางให้เช่าด้วยนะครับ นี่ถ้าคนไปลอยกันเยอะๆก็จะเหมือนที่ปายเลยนะ จุดที่เริ่มต้นในการลอยก็น่าจะเป็นโซนนี้น่าจะเหมาะนะครับ เพราะน้ำกำลังไหลแรงกำลังดี ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นน้ำแต่อยากไปนั่งชมบรรยากาศก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ ดูดิทุกคน มีทั้งต้นไม้ มีทั้งซุ้ม มีทั้งร่ม และที่นี่เขามีชื่อว่าน้ำตกบ่อทราย ตั้งอยู่ในตำบลคลองตะเกา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ อยู่ใกล้กับเขื่อนศรียัดเลยครับ ที่นี่เขาเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น ที่เนี่ยก็มีของขายหลายร้านนะครับ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แต่เสาร์ที่ผมไปอะดันไปตรงกับวันที่เขามีบุญบั้งไฟ ที่อยู่ใกล้ๆแม่ค้าก็เลยไม่มาเปิดร้านกันเลย แล้วนี่ก็คือราคาพวกซุ้มกระต๊อบนะครับ นั่งได้ไม่จำกัดเวลา แล้วถ้าใครไปแล้วกลัวว่าเขาเมาแล้วจะมาทะเลาะกับเราไม่ต้องกลัวนะครับผม เพราะว่าทะเลาะกันเนี่ยเขาปรับเป็นแสน เอาเป็นว่าถ้าใครกำลังมองหาที่เล่นน้ำอยู่แล้วชอบก็ลองไปกันดูนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าถ้าไปเจออะไรเด็ดๆเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย